สวัสดีครับวันนี้จะมาทำการ test ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับผม ครับเจ้าเครื่องนี้ครับสีเทา Lambo powder coat นะฮะ ตัดสติกเกอร์ดำ inner นี่ก็สีดำ powder coat ตัดกันกับปุ่มติดไฟ นี่ก็ติดฟิล์มกันรอยข้างเครื่องแถมมาให้ครับ แล้วก็ฟิล์มกันน้ำยาลงแบบเป็นจอสีในตัวนะฮะสีน้ำเงิน ก็ยังมีแถมกระเป๋ากำมะหยี่ไปให้ด้วยนะครับผมทุกท่านที่ส่งมาทำโอเคครับ จอเปิดเครื่องแล้ว หน้าจอติดปกติฮะเครื่องนี้เปลี่ยนจอด้วย จอติดปกติ ปรับวัตต์ ขึ้น ปรับวัตต์ลง โอเคครับค่าโอห์มอ่าน ดูการยิงไฟฮะ มีไฟการใช้งานปกตินะครับ โอเคครับผมการใช้งานปกติ ก็พรุ่งนี้บินครับผมพรุ่งนี้บิน โอเคครับจบการ test แต่เพียงเท่านี้ครับผม